สวัสดีครับผมโค้ดเอ๋นะครับคณาที่สตรีคณะนนท์นะครับก็สอนซัมเมอร์แคมป์เนี่ยนะครับครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ประมาณครั้งที่3นะครับหลังจากโควิดไปแล้วนะครับก็ครั้งนี้น่าจะขึ้นครั้งที่4นะครับเพราะว่าปิดไป2ปีนะครับก็มีโอกาสนะครับแวะเวียนมานะครับคณานนท์นะครับผมรับรองว่าจะดูแลน้องๆเป็นอย่างดีนะครับแล้วยังไงพบกันนะครับกับคณานนท์ซัมเมอร์แคมป์้วพบกันนะครับ ดีค่ะทุกท่านคุณผู้ชมทางริชเชนเชฟมาร่วมค้นหาความเป็นเชฟในตัวเด็กๆกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ธนานนท์ค่ะแล้วเราไปเจอกันนะคะธนาโนนจำเริ่มแคมป์เจอกันค่ะ สวัสดีครับผมครูกุ๊ดนะครับผมจากธนาโนนฟิตเนสนะครับผมวันนี้ก็จะมาเชิญเชิญเอ่อชวนเชิญนะครับผมน้องๆนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในช่วงที่ปิดเทอมนะครับทางเรานะครับธนาโนนขับก็จะจัดกิจกรรมเป็นซัมเมอร์แคมป์นะครับวันที่18มีนาคมนะครับถึง5เมษายนนะครับผมรวมเวลาแล้วก็ประมาณ15วันนะครับของครูกุ๊ดนะครับก็จะสอนในส่วนของโยคะนะครับผมก็ ึกสมาธินะครับแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับผมก็ยังไงนะครับถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อมาทางเราได้เลยนะครับผมอ่าแล้วเจอกันนะครับสวัสดีค่ะคุณนัทค่ะสอนโคเปอร์แดนนะคะ เจอกันวันที่18มีนาคมนี้ถึงวันที่5เมษาแล้วพบกันนะจ๊ะเด็กแๆบบแบบสวัสดีครับคุณอุกี้ครับเดี๋ยวเราเจอกับบ็อกซิ่งคิดนะครับเราเจะกันที่ summer camp สอ2พันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับครับผมครูท็อปนะครับเป็นครูสอนวิชาโคเวแดน์นะครับให้กับเด็กๆซัมเมอร์แคมป์ในปีนี้เจอกันที่ธนารนขับนะครับเจอกันครับเด็กๆครับสวัสดีครับผมนิกนะครับเป็นครูสอนแบทอยู่ที่ธนารนนะครับพร้อมที่จะถ่ายทอดวิชานะครับ สำหรับแบดมินตันนะครับให้กับน้องๆที่มาเรียนซัมเมอร์นะครับ